อันนี้บักถั่วพูมันก็เบิดรุ่นแล้ว อันนี้ก็ได้หน่วยแก่ เก็บเอาในมันมาเฮ็ดพันธุ์ เพาะไว้สี่ต้น มันงอกพร้อมๆ กันหมดหนึ่ง ยังต้นน้อยๆ อยู่ เดี๋ยวมันใหญ่จักหน่อย เดี๋ยวสิเอาไปลงดินไว้ แถวเก่านั่นแหละ แถวข้างภูเก่า อันนี้ก็ลงดินเรียบร้อย อันนี้เอาอาศัยพวกต้นไม้นำหมู่นี่แหละเป็นข้างมัน ง่ายๆ ดี มีต้นพริกต้นฮุ่งเกิดอยู่นำหมู่นี่ เที่ยวที่แล้วปลูกไว้สองต้น บริเวณนี้แหละ เดี๋ยวเที่ยวนี้เอาสี่ต้น <laughs> มันสิได้กินยามใดอีก ปีที่แล้วเกือบปีเลยจั่งสิได้กิน ก็ปล่อยมันขึ้นเป็นข้างนำต้นไม้หมู่นี้แหละ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกัน